ก่อนที่จะไปดูนะครับพี่ทัศน์ก็จะจุดธูปบอกศาล เอากระท่อมพี่ทัศน์มีตรงไหนจะมีศาลด้วย
ครับ
แสดงว่าวันนี้ก็ จะได้บอกศาลด้วยต้นเสาหายด้วย จุดธูปกี่ดอกพี่ทัศน์
ผมจับเลยครับไม่กำหนด
ไม่เคยนับเลย
ครับไม่เคยนับได้เท่าไรก็เท่านั้น
ได้เท่าไหร่ ก็คือบอกศาลบอกเจ้าที่เจ้าทางปู่ย่าตายายเนาะที่ดูแล
ครับ
ปกปักรักษา
ลูกไม่ค่อยได้มา3 วันครั้งหนึ่ง4 วันครั้งหนึ่ง
ที่จริงต้นยางต้นใหญ่แต่ไม่ได้กรีด
ครับว่าจะกรีดช่วงหยุดฝนนี่แหละ
อ๋อ
ฝนกรีดอย่างนั้น
ครับเดี๋ยวตามไปดูกันนะ พิธีไหว้ศาลของพิทัศน์ ดูว่าท่านจะกล่าวอะไรบ้างนะครับโอ้นี่ศาล นี่ฮะ เป็นหลักฐานสาธุเด้อปู่ย่าตายายลูกหลานมาขอถ่าย ภาพนิดหน่อยเนาะ
โอ้สาธุเราเอาเอ้ยคนเจ้ากำเตาบานมัวแต่របស់ก็อยู่มาถวายประจำเองสเนรซอเดกีอยู่เตาห้อยก็ อ้อยกี อ้อยตามเวรตามกรรมเด้อเราเอาคนเจ้ามัน ซากิที่อ้อยกีอยู่เตาก็แล้วตะกี้ต่อ คนเจ้าก็บานที่โคจัด แต่อยู่รซอเตาก็คนเจ้าก็ เดี๋ยวใหญ่มันเจงที่เรา คนเจ้าก็บานปรับตายเด้งทางไงเนี่ยก็บานนำ นักข่าวส่งคุมทรัพยานาคีมอ ទៅសោទុកឲ្យលំលឹកដល់លោកអដែលបានមកនៅមកអង្គុយមកដេកមកឆានបាយនៅនេះប្រាប់លោកសួងផងប្រាប់เจ้าที่เจ้าทางផងប្រាប់លោកតារៀមទុកបាតផងកូនចៅថ្ងៃនេះកូនចៅទៅមើលបាតក៏បើថាអុចធូបអុចទៀនក៏ឲ្យឃើញលេខឲ្យត្រង់លើល្អបាន FC គេទិញ លេខទិញអីក៏ឲ្យត្រូវគេបានមានកើតកូនចៅមកថ្ងៃនេះក៏ខូចចិត្តយ៉ាងចំណប់ដែលគេយករសតទៅក៏ធ្វើយ៉ាងណាទេលោកគេយកទៅហើយក៏ហើយថាកូនចៅมันអានេះទេគឺ កូនចៅมัน อันนี้คือที่โอยกีตามเวรตามกรรมตัวเรา สาธุ
นะ
18
จับได้18 18
นับมากันดู
นับดูฮะธูปที่จับมาไหว้
5 1 2 3 4 18แต่ไม่17 ไม่หนึ่งครับ
ไม่ 17 ไม่1โอ้
17
17โอ้นี่ศาล อ๋อก็มีเอ็มรอยด้วยเนาะ
เต็มร้อยผมถวาย ทุกวันพระ
ทุกวันพระบ่
ครับ
อ๋อ
ก็อันนี้ก็ใหม่
คือถวายทุกวันพระเลย
ๆครับ ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิดเลยถ้าเปิดดูได้ไหมเนี่ย
กับใหม่ๆเปิดจะเปิด
เปิดดูตัวเลข
โอ้สาธุอย่าง อันนี้วันพระใหญ่ที่ผ่านมา
วันพระใหญ่ที่ผ่านมาโอ้เนี่ย พี่ทัศน์นะครับคนดูอยู่ประจำกระท่อมหลวงปู่สวงนะฮะ ผู้ดูแล
ถ้ามี 17ก็คงจะถูก
ตา
โอ้ยุงเยอะ เรียกอะไรมองไม่เห็นเด้อผม
430
30
430
0
ชัดๆเลยคุณผู้ชมดูชัดๆน่าจะ430อ่ะ
ผมถวายเฉพาะวันพระใหญ่ขึ้น15
โอ้ มาถวายตลอดเลย
ครับแต่แรม15ค่ำไม่ได้มาถวายช่วงขึ้น 15ค่ำครับ
วันพระใหญ่ ดูเป็นแนวทางเนื้อถือว่าเป็นฮานอย คุณผู้ชมครับ430ฮะ1430อ่ะทัดดูสิ ตา น่าจะ430นะเนาะ
ครับ1430
1430นะครับ
791430
ครับสาธุสาธุเด้อปู่ย่าตายายเด้อนะครับพี่ทัศน์ก็เสียใจนะครับเสาหายไป2ต้นนะเสาไม้พยุงด้วย ก็เป็นสถานที่หลวงปู่สวงท่านเคยมาเคยนั่งพัก เคยมาอยู่นะครับแต่อยู่ประมาณ 3-4 วันเนาะ
ครับ 3-4 วัน 4 คืน 3 วัน
4 คืน 3 วันนะครับจำได้แม่นนะครับเพราะเรา
ปี 36แต่ผมจำวันที่ไม่ได้เอามาวันไหนผมจำไม่ได้แล้ววันที่แต่จำได้ว่าปี
ปี 36 สี่
36 ช่วงยางประมาณขนาดนี้
อ๋อจนต้นยางใหญ่
ครับ ยางปีหนึ่งก็คงไม่ใหญ่ขนาดนั้น
ครับเนี่ยก็กระท่อมก็เหลือแต่นี่ฮะสงสัยจะต้องมาซ่อมแซมใหม่
ผมว่าจะรื้อเลย
รื้อเลยอ๋ออุตส่าห์
ยกใหม่
เก็บอัน
จะเก็บไว้ตั้งแต่ปี36
นะเก็บไว้ตั้งปี36ไม่กล้าทำอะไรเลย
ครับ
แต่สุดท้ายก็ยังว่าเลยเนาะ ครับผมเนี่ย
ครับสวัสดีครับพอดีผม อยาก เตือนพี่น้องที่มี ไม้พยูงอย่างหลักเสารั้วบ้าน เสากระท่อมถ้าเป็นไม้พยูงก็ขอให้พี่น้องระวังระวังด้วยนะครับตอนนี้ โจรชุกชุมเยอะ ตอนผมไม่ได้มากระท่อมประมาณ 7-8 วันช่วงฝนตกที่พายุเข้าวันนั้นไม่ได้เข้ามาเพราะฝนมันตก พอ ตกเมื่อวานซืนผมมาเห็นปุ๊บนึกว่ากระท่อมหัก ผมคิดในใจว่าเอ๊ะทำไมกระท่อมถึงหัก เสาเป็นไม้พยุงไม่น่าหักผมเข้ามาดูปุ๊บน้ำตาตกในเลยครับ เสาเขางัดเอาไปหมด เหลือ เสาประมาณ 6-7 ต้นเขาเอาไป2 ต้นครับ ก็อันนี้น้ำตาไหลเลยครับเสียดาย ก็อยากฝากเตือนพี่น้องที่มี ไม้พยุงตามไร่ตามนาก็ให้ระวังด้วยนะครับเพราะโจรเยอะช่วงนี้ ขนาดกระท่อมเขายังเอาไปเลยครับ นับภาษาอะไรต้นอยู่ตามไร่ตามนาคงไม่เหลือหรอกครับ ก็ฝากดูแลด้วยครับ
ที่พิทัศน์ว่าเสียดายแทบจะร้องไห้เพราะอะไรเพราะว่า
คือเสาต้นนี้จะเป็นเสาที่หลวงปู่สวงเคยมานอนที่กระท่อมนี้ประมาณ3
เสา
วัน 4 คืนครับ
3 วัน 4 คืน
ครับเพราะเสาไม้พยุงนี้ ส่วนมากไม่มีใคร เอามาทำเป็นกระท่อมแต่ผมเอามาทำเป็นกระท่อมแต่หลวงปู่มาพักอยู่ก็เลยเสียดายครับ
ก็เลยไม่กล้าทำอะไรเลย
แต่เขา มาขอซื้ออยู่ประมาณ เกือบหมื่นแต่ผมไม่ขายผมอยากเก็บไว้ให้ลูกหลานดูเพราะเสาต้นนี้เป็นที่รักและห่วงมากเพราะหลวงปู่เคยมาจับมานอน ทั้งกระดานทั้ง อะไรหลายๆอย่างนี้ที่หลวงปู่มานอนก็เสียดายครับ คือมาเห็นแล้ว มันพูดไม่ออกครับ มันจุก คือคิดถึงอดีตที่หลวงปู่มานอนก็เลยเสียดายมากครับ เข้า 3-4 วันไม่ได้มากระท่อม
โอ้ไม่ได้มากระท่อม
ครับ พอมาเมื่อวานซืน นึกว่ากระท่อมหัก พอเดินมาดู เอาเสาใครเอาไปไหนนอ คือเสาต้นนี้จะเป็นเสาต้นพยูงไม้พยูง ยาวประมาณ4 เมตร
4 เมตร
ครับ หายไป2 ต้นต้นนี้กับต้นนู้น
โอ้ตัวนี้ก็คือ เอียง เอียงเลยใช่ไหมเนี่ย
มันหักเลยครับเขางัดทิ้งเลย
งัดทิ้งเลย
ครับ
อ๋อ เสา2 ต้นหาย
ครับ
โอ้ดูพังหมดเลยนะครับ
จากนี้ต้นหนึ่ง
เจ้าของไม่ได้มากรีดยางฝนตก
ช่วงพายุเข้าเขาเอาไอ้นี้หนุนสังกะสีเอาไว้
โอ้เอาอันนี้นุนไว้
แล้ว ครับแล้วก็งัดนี้ออก งัดข้างบนออก เอาเฉพาะเสาอันนี้ต้นหนึ่ง
เสานี่เป็นเสาพยุงแบบ
ครับต้นพยุงแบบกลม
แข็ง กลมแบบไหนฮะ
ต้นไม้แข็ง กลมแบบนี้ครับ คือเดียวกันรุ่นเดียวกันครับ
โอ้ รุ่นเดียวกันกับตัวนี้แต่อันนั้นไม่ใช่พยุง
อันนี้ไม่ใช่พยุง ไม่ใช่พยุงประมาณ1 2 3 4 5 6 7 7ต้น พยุง2 ต้น
พูดแล้วน้ำตาไหลเสียดาย
เสาพยุงหายไปเสียดาย
เพราะว่าส่วนมากใครไม่เคยมาที่นี่เลยเพราะว่า
ครับ
หลวงปู่มาพัก หลวงปู่สวงท่านเคยมาพักที่นี่
ครับ
แล้วอยู่ๆก็เสาก็หายไป กระท่อมก็เอียงเอียงอย่างนี้เลย
ครับพอเขางัดปกติก็มันก็ปกติแหละครับแต่พอเขางัดเสามันก็หัก
พังหมดเลย หัก
เสียหายอยู่เยอะอยู่ครับ
แม้แต่เสาก็ไม่เว้นเนาะเสาไม้พยุงเนาะ
ครับ
สองต้น แล้วก็มีกระดานที่พี่ทัศน์ไม่กล้าทำอะไร ไม่กล้ารื้อไม่กล้าทำอะไรเพราะหลวงปู่สวงท่านเคยมาพักที่นี่
ครับ ครับเพราะท่านเคยมานอนมาพักแล้วก็มาหุงข้าว คือท่านมานั่งฉันข้าวอยู่ตรงนี้ มันพูดไม่ออกนะพี่มันน้ำตาไหล <laughs> เสียดายของ
นี่คือ ก็พี่ทัศน์เป็นคนที่ดูแลกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงด้วย
ครับ ผมมัวแต่นอนอยู่ทางกระท่อมละสังขารก็เลยไม่ค่อยได้มาบ่อย
เป็น
พอ นึกยังไงไม่รู้มีคน สั่งว่าว แล้วก็ผมก็เดินมา ตัดไม้ไผ่พอมาเจอปุ๊บมันพูดไม่ออกเลยครับ เสียดายและนึกถึงหลวงปู่ด้วยที่ ท่านเคยมานั่งมานอนท่านให้เก็บสิ่งของที่ท่าน จับ ผมก็เลย ใครขอซื้อผมก็เลยไม่ขาย แต่มีโจรมาเอาไปก็มัน ให้เสียดายไม่เสียดายหรอกครับคือมันเท่ากับยามจิตใจ ขนาดกระท่อมเขายังเอาไปนับประสาอะไรต้นตามไร่ตามนา
แต่กระท่อมนี้เป็นสถานที่หลวงปู่สวง
ครับ
คิดว่าคนเอาไปจะมีความสุขไหมพี่ทัศน์
ครับ คงไม่นานหรอกครับ
ไม่นานแน่
ครับไม่นาน
แต่ถ้าไม่มาขอขมาเนี่ยคิดว่า จะรอดไหม
ก็ อันนี้ผมก็
<laughs>
<laughs> ตามที่เคยเห็นมาที่เขา ลบหลู่หลวงปู่ก็มันอยู่ได้ไม่นานหรอกครับ
ไม่นานจริงๆเนาะ
ครับและถ้าอยู่นานก็ไม่รวยหรอก
หนึ่งไม่รวย
ก็อยู่อย่างนี้แหละ
ครอบครัวก็จะมีอันเป็นไปตลอด
ครับ ครับ
ตามที่เห็น
ตามที่เห็น
ทุกที่
ทุกที่ทุก ที่เห็นมา ตั้งแต่ไหนแต่ไรก็จะเป็น ของหลวงปู่ปกติ ถ้ารื้อไปทำที่อื่นเราต้องขอขมาท่านก่อนว่ารื้อจากโน้นมาสร้างตรงนี้รื้อจากนี้ไปสร้างตรงนั้นแต่เป็นชิ้นส่วนเก่าที่หลวงปู่เคยนั่งเคยนอน ครับ
ทุกอย่างต้องขอขมาหลวงปู่ทุกครั้งที่จะเอาไปทำอะไรนะ
ครับ ทุกครั้ง ครับ ต้องขอขมาท่านก่อนเพราะท่านเคยจับเคยใช้
ท่านที่ซื้อไม้พยุงจากที่นี่ไปก็
ก็
อันตรายเหมือนกัน
คนที่ซื้อก็ขอให้ดูด้วยนะครับ
ถ้าเป็นกระท่อม
อันนี้จะเป็นกระท่อมเสากระท่อม ยาวประมาณ4 เมตร ถ้าเขาตัดก็ประมาณ3 ท่อน
ได้สามท่อน
ครับแต่ปกติเขาน่าไม่ตัดเขาน่าจะไม่ตัดหรอกเพราะยาวเขาจะชั่งทั้งยาวเลยมันได้หนัก ตกไปก็ถ้ากิโลละ100ก็ตกไปเกือบ30,000เลยครับ
ตกประมาณ30,000
ครับต้นหนึ่งก็ อย่างน้อยๆก็100 กว่ากิโล เพราะมันยาวใหญ่ประมาณนี้ 2 ต้น
พี่ทัศน์ไม่ได้แจ้งความแจ้งอะไรเลย
ผมไม่ได้แจ้งครับคือเขาเอาไปแล้วก็คือผมก็อยู่กับ ที่กระท่อมหลวงปู่คือ มัน เขาอยากได้ก็ให้เข้าไป ครับ
ก็ถือว่าเป็นของเขา
ครับอันไหนที่ ไม่ใช่ของเราคือเขาก็เอาไปได้อันไหนที่ใช่ของเรามันก็อยู่แบบนี้ ครับผมคิดอย่างนี้ผมเลยไม่ได้แจ้งความแล้วก็ไม่ได้บอก แจ้งทางผู้ใหญ่ผมก็ คือพูดง่ายๆคือเขาเอาไปก็แล้วแต่ แล้วเขาก็จะได้ตามนั้นแหละ
จะได้ทำที่เขาเอาไป
ครับ
อ๋อสุดท้ายนี้พี่ทัศน์มีอะไรจะฝาก
ก็ฝากพี่น้องที่มีต้นพยุงหลักพยุงเสาพยุงก็ขอให้ระวังด้วยนะครับช่วงนี้โจรเยอะ ขนาด ผม ยังเสากระท่อมยังหายเลย ถ้าต้นไม้ตามไร่ตามสวนก็ขอให้ดูแลด้วยครับเพราะต้นนี้มันหายากเป็นต้นที่ ห่วงห้ามด้วยมันกว่าจะโตมาขนาดนี้ก็โอ้โห ไม่รู้กี่ปีกว่าจะเป็นแก่นมาขนาดนี้ ก็คงเป็น10-30 ปีนะครับถึงจะมีแก่นประมาณขนาดนี้ อันนี้เสานี้ตั้งแต่ปี35ครับ ผมสร้าง เอามาทำกระท่อมตั้งแต่ปี35แล้วก็หลวงปู่มานอนในกระท่อมนี้ตั้งแต่ปี 36ครับปี36นอนประมาณ
ปี36
มา3 วัน 4 คืนแล้วก็ท่านกลับไปอยู่ที่กระท่อมละสังขารคืน มานี่ก็ไม่ได้เดินจะนั่งรถไถมา ช่วงนั้นก็ออก95กับ
หวยก็ออกอีก
38ครับ
อ๋อ
พอดีรถไถก็95แรง
95แรง
แล้วท่านก็โยนกระป๋องปลากระป๋องข้ามกระท่อมกับกระป๋องก็8เขาก็
อ๋อ
โยนไปคือ3นิ้วเขาก็ แก้เป็น38อันนี้พูดเรื่องหวย แต่เรื่องกระท่อมนี้ก็ผมมันจุกมันพูดได้แค่นี้เลยครับ ก็ฝากด้วยครับ พี่น้องที่มีไม้พยูง
น้ำตาไหลครับคุณผู้ชมนะครับ
ครับ
กระท่อมพิทัศน์นะครับเคยคุยบอกหลายรอบแล้วว่ากระท่อมหลวงปู่สวงเคยมานั่งจะพามาดูหลายรอบแล้ว แต่วันนี้ได้มาดู เพราะว่าเสาหายนะครับ
ครับ
ก็ห่างจากกระท่อมละสังขารประมาณ1 กิโล
กิโล
ทางมาลำบาก
หน่อยๆครับ
นะทางค่อนข้างจะลำบาก เนี่ย ก็ขุดเอาไปเลยนะหรือหักยังไงเนี่ย
ครับเขาขุดแล้วก็งัดตะปูก็ยังอยู่
ตะปูก็ยังอยู่
ครับไม้นี้ก็หัก กระดานนี้ก็ตีตะปูครบข้างบนก็งัด แล้วก็มา อันนี้กระดานที่
โอ้ย
ตีฝ้าด้านข้าง
อ๋อที่
ครับผมก็ปิดใส่กุญแจไว้เรียบร้อย
กุญแจนี่ก็ปิดไปหมดเลย
ครับปิดไว้หมด
อันนี้ก็โดนรื้อหมดเลย
ครับโดนรื้อหมดไม่ใช่ว่าโล่งอย่างนี้
อ๋ออันนี้โดน
ปิดเรียบร้อยแบบนี้แหละครับ
อันนี้ก็โดนรื้อท่านนี่
ครับพอรื้อเปลือกมันหักตรงกลางเลย แล้วมุ้งก็ยังอยู่อะไรยังอยู่ทุกอย่าง
นอน ที่นอนพิทักษ์อีโยนอนนี่
ครับผมนอนนี่ตอนสร้าง กระท่อมก็ไปนอนทางโน้น
อ๋อ
แต่ก่อนก็มานอนที่นี่แหละผมไม่เคยอยู่บ้านหรอกผมนอนแต่ในป่า
เป็นคนอยู่ในป่า
ครับ อันนี้เขาก็ หนุนเอาไว้
อันนี้เอา ไม้มานุนไว้
ครับอันนี้ก็หนุนไว้
โอ้ไม่ถ้าเราดีๆก็อันตรายกันนะเนาะ
ครับคือเขาโจรเลยหนุนไว้ไม่ใช่ผมหรอกเขาหนุนเสร็จ
อ๋อ นุนไว้ก็
ครับเขางัดหนุนเสร็จเขาก็งัดออก
ขุดเอา
พอตัวนี้จะตีติดกับเสาหมด ทางโน้นก็จะมี ป้าย เหรียญหลวงปู่ก็จะติดไว้ข้างบน
รูปหลวงปู่ ติด
รูปหลวงปู่ผมเอากลับบ้านแล้ว
เอากลับบ้านตอนนี้กระท่อมมี
ครับช่วงเขาเมื่อวานคืนเลยผมเอากลับ
อ๋อแต่ก่อนรูปหลวงปู่จะอยู่นี่
ครับ อยู่รูปเล็กๆ
นี่ไม่มีเลยใช่ไหม
ครับก็มีรูปเหรียญอยู่ที่ผมติดไว้ รูปเหรียญช่วงนั้นเขาเอามาโฆษณารุ่นหนึ่งสุพรรณ
ยังอยู่บ่
ก็ติดไว้ข้างหน้า
ข้างหน้าเดี๋ยวไปดูหน่อยพี่ท่าน
ครับมันต้องไปทางโน้น
โอ้ต้องอ้อมไปด้านนู้นนะ
ครับ
ครับผู้ชมนะครับ ขนาดเสาต้นพยุงนะครับที่ทำกระท่อมนะครับก็ยังงัดเอาไปนะครับคุณผู้ชมนะครับโจร ขโมยนะครับไม่รู้จักบาปเลยนะครับ กระท่อมหลวงปู่สวงเคยมาพักด้วยนะ ก็เอาไปจน กระท่อมเอียง เจ้าของแทบจะน้ำตาไหลนะเพราะว่า เป็นคนที่ดูแลกระท่อม สิ่งใดที่เป็นของหลวงปู่สวงนี่ ท่านจะดูแลไว้ตลอดเลยนะฮะ อ๋อข้างในจะเข้าไปยากเนาะ
ครับ
มืดเลย มองไม่เห็น
ผมเอารูปมาแปะไว้ช่วงหลังแล้ว
ก็ไปกล้าขึ้นไปเดี๋ยวพัง
โอ้พังขึ้นไม่ได้หรอกเพราะเขางัดตัวนี้แล้ว
อันตราย งัดดูพังหมดแล้ว โอ้โห
เสาประมาณนี้เลย
เสาประมาณนี้ใช่ไหม
ครับ
ต้นประมาณความ
แต่ต้นนั้นใหญ่กว่านี้ต้นนั้นใหญ่กว่านี้แต่ต้นนี้เท่ากัน
ใหญ่กว่านี้อีกอ๋อ คือเหลือแต่แก่นเลย
ครับแก่นดำใหญ่
แก่นดำ
ครับแก่นตั้งแต่คิดดูตั้งแต่ปี36
ปี36
ครับ
อ๋อแต่นี้มีแต่แก่นเลยใช่ไหม
แบบนี้แหละแก่นแบบนี้ ครับ เครื่องรีดยางก็ยังอยู่ครบ
ดูฮะ
มันไม่เอาไปขายอันนี้จบ
อันนี้ทิ้ง ลืมโจบไว้นะฮะนี่คุณผู้ชมฮะโจบทิ้งไว้ แสดงว่ามืออาชีพจริงนะนี่โจบเนี่ย
ครับ
โจบ แบบนี้คือโจบไม่เคยมีใครใช้นะเนี่ย
ไม่มี เฉาะรากอย่างเดียวแหละ
โชว์รากอย่างเดียวเนี่ยโจบ ทิ้งไว้ แสดงว่าเอาไปลืม
เขาเอาไปเนี่ยเขาไม่ได้เอารถมาบรรทุกเขาแบก
แบกไปเลย
ครับแบก
อ๋อ
อยู่ คนที่เอาไปก็ไม่ต่ำกว่า4
แล้ว
คน
ไม่ต่ำกว่า4 คนที่จะแบกได้
ครับ ต้นหนึ่งก็2 คน
ดูจบเนาะ ก็ไม่กล้าจับเนาะเผื่อเป็นหลักฐาน
ไม่มันโดนฝนแล้วปุ๊บมีคนจับแล้วจับ
ไม่ได้แจ้งความแจ้งอะไร
ครับไม่ได้แจ้งความ
แต่คนเอาไปก็คงจะต้องสำนึกแหละว่าของหลวงปู่สวงด้วยตรงนี้
ครับ ครับ
ก็คงจะคิดหนักถ้าได้ดูข่าวเนี่ยคงเราจะต้องคิดหนักแน่นอนอ่ะ เพลอๆก็อาจจะอยู่ไม่ได้เดือดร้อนทั้งครอบครัว
ครับ ผมอยู่กับหลวงปู่สวงคือ ของเราก็จริงแต่ถ้าเขาเอาไปคือไม่ใช่ของเรา ผมคิดอย่างนี้ผมเลยไม่ได้ไปแจ้งความผมเลยเอาไปเขาเอาไปก็เอาไป สิ่งที่มันเสียนี่คือเท่ากับเราทิ้งของไปทำบุญไป
ทำบุญไป
ครับ คือบางทีถ้าเราทำเรื่องบางทีเขา ไม่มีอันกินก็อโหสิกรรมไป จับ ถ้าจับได้บางทีลูกหลานเขาจะอยู่ยังไงก็ปล่อยให้เขาตามอนาถาดีกว่า ผมเลยไม่แจ้งความ เขา คิดแบบนี้แหละ
อ๋อ
ครับ
นี่มันอยู่บ้านอะไรพี่ทัศน์เนี่ยอยู่เรียก
เขตนี้บอก
ครับ
เขต
ที่ ที่พี่ทัศน์อยู่บ้านที่
โอ้บ้านรุนครับ
บ้านรุนใช่ไหมเนี่ย
บ้านรุนตำบลอโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
อ๋อ
ครับ เป็นเขตของตำบลจรัส
ตำบลจรัสเนาะโอเคตำบลจรัสใช่ไหมครับเขตนี้
ครับ ครับเพราะโฉนดขึ้นตำบลจรัส
อ๋อก็คือสามารถลัดมาได้
ครับ ครับรอยต่อก็บ้านโคกธมก็ จากนี้ไปก็ประมาณกิโลกว่าก็ถึง
บ้านจรัส
ครับ ถึงบ้านโคกธม
บ้านโคกถม
ครับมันอยู่ครึ่งบ้านรุนกับครึ่งบ้านโคกธม จากนี้ไปก็กิโลกว่าจากนี้ไปก็กิโลหนึ่งก็ประมาณครึ่ง
ครับอ๋อ แล้วมีน้ำด้วย
ครับ
ที่เขาดื่มเอามาดื่ม
ครับ
ดูขวด
ขวดน้ำอันนี้ไม่ใช่อันนั้นไม่ใช่
มีขวดน้ำที่ทิ้งไว้ด้วยที่เอามาดื่ม ก็
ขวดน้ำ เขาน่าจะเอาน้ำในกระท่อมเลยมาดื่มเพราะผม
อ๋อ
เก็บน้ำเอาไว้ ครับ
อืม ก็ดื่มน้ำเสร็จเหนื่อยก็กินทิ้งนี้เลย
ครับ ครับเพราะ
ฝน
ไม่รู้ว่าเขาเอาไปวันไหนช่วงฝนตกผมมา เมื่อวานก่อน เมื่อวานซืนผมมาตัดไม้ไผ่พอดีมาเห็นกระท่อมก็ มันพูดไม่ออก
ครับ
ก็เลยเดินดูรอบ
พี่ทัศน์มาตัดไม้ไผ่ไปทำอะไรทำเบ้า
ๆไปทำว่าวครับทำว่าวที่ครับที่เขาสั่งไว้
ทำเบ้าหลวงปู่สวง
เขาจะมาขึ้นวันที่30แล้วก็มีกฐินด้วยกฐินทำในกระท่อมแล้วก็เอาไปถวายที่วัดบ้านอรุณพนาวาส
อ๋อ อ๋อกฐิน
ครับ
วันที่30
วันที่30 31
อ๋องั้นก็ประชาสัมพันธ์กฐินเลย30 31
ครับ
อ่า
ทำที่กระท่อมละสังขารแล้วก็เอาไปถวายที่วัดบ้านรุน อรุณพนาวาส ครับไปสมทบ
อ๋อ ครับ
ครับ
ลืมโจบไว้นะฮะนี่คุณผู้ชมฮะโจบทิ้งไว้ แสดงว่ามืออาชีพจริงนะฮะนี่โจบเนี่ย
ครับ
โจบ โจบแบบนี้คือโจบไม่เคยมีใครใช้นะเนี่ย
ไม่มี เฉาะรากอย่างเดียวแหละ
โชว์รากอย่างเดียวเนี่ยโจบ ทิ้งไว้ แสดงว่าเอาไปลืม
เขาเอาไปเนี่ยเขาไม่ได้เอารถมาบรรทุกเขาแบก
แบกไปเลย
ครับแบก
อ๋อ
อยู่ คนที่เอาไปก็ไม่ต่ำกว่า4
แล้ว
คน
ไม่ต่ำกว่า4 คนที่จะแบกได้
ครับ ต้นหนึ่งก็2 คน
ดูโจบเนาะ ก็ไม่กล้าจับเนาะเผื่อเป็นหลักฐาน
ไม่มันโดนฝนแล้วผมมีคนจับเลยจับ
ไม่ได้แจ้งความแจ้งอะไร
ครับไม่ได้แจ้งความ
แต่คนเอาไปก็คงจะต้องสำนึกแหละว่าของหลวงปู่สวงด้วยตรงนี้
ครับ ครับ
ก็คงจะคิดหนักถ้าได้ดูข่าวเนี่ยคงเราจะต้องคิดหนักแน่นอนอ่ะ เพลอๆก็อาจจะอยู่ไม่ได้เดือดร้อนทั้งครอบครัว
ครับ ผมอยู่กับหลวงปู่สวงคือ ของเราก็จริงแต่ถ้าเขาเอาไปคือไม่ใช่ของเรา ผมคิดอย่างนี้ผมเลยไม่ได้ไปแจ้งความผมเลยเอาไปเขาเอาไปก็เอาไป สิ่งที่มันเสียนี่คือเท่ากับเรา ทิ้งของไปทำบุญไป
ทำบุญไป
ครับ คือบางทีถ้าเราทำเรื่องบางทีเขา ไม่มีอันกินก็อโหสิกรรมไป จับ ถ้าจับได้บางทีลูกหลานเขาจะอยู่ยังไงก็ปล่อยให้เขาตามอนาถาดีกว่า ผมเลยไม่แจ้งความ เขา คิดแบบนี้แหละ
อ๋อ
ครับ
นี่มันอยู่บ้านอะไรพี่ทัศน์เนี่ยอยู่เรียก
เขตนี้บ่
ครับ
เขต
ที่ ที่พี่ทัศน์อยู่บ้านที่
โอบ้านรุนครับ
บ้านรุนใช่ไหมเนี่ย
บ้านรุนตำบลอโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์
อ๋อ
เป็นเขตของตำบลจรัส
ตำบลจรัสเนาะโอเคตำบลจรัสใช่ไหมครับเขตนี้
ครับ ครับเพราะโฉนดขึ้นตำบลจรัส
อ๋อก็คือสามารถลัดมาได้
ครับ ครับรอยต่อก็บ้านโคกธมก็ จากนี้ไปก็ประมาณกิโลกว่าก็ถึง
บ้านจรัส
ครับ ถึงบ้านโคกธม
บ้านโคกถม
ครับมันอยู่ครึ่งบ้านรุนกับครึ่งบ้านโคกธม จากนี้ไปก็กิโลกว่าจากนี้ไปก็กิโลหนึ่งก็ประมาณครึ่ง
ครับอ๋อ แล้วมีน้ำด้วย
ครับ
ที่เขาดื่มเอามาดื่ม
ครับ
ดูขวด
ขวดน้ำอันนี้ไม่ใช่นะไม่ใช่
มีขวดน้ำที่ทิ้งไว้ด้วยที่เอามาดื่ม ก็
ขวดน้ำ เขาน่าจะเอาน้ำในกระท่อมเลยมาดื่มเพราะผม
อ๋อ
เก็บน้ำเอาไว้ ครับ
อืม ก็ดื่มน้ำเสร็จเหนื่อยก็กินทิ้งนี่เลย
ครับ ครับเพราะ
ผล
ไม่รู้ว่าเขาเอาไปวันไหนช่วงฝนตกผมมา เมื่อวานก่อน เมื่อวานซืนผมมาตัดไม้ไผ่พอดีมาเห็นกระท่อมก็ มันพูดไม่ออก
ครับ
ก็เลยเดินดูรอบ
พี่ทัศน์มาตัดไม้ไผ่ไปทำอะไรทำว่าว
ๆไปทำว่าวครับทำว่าวที่ครับที่เขาสั่งไว้
ทำว่าวหลวงปู่สวง
เขาจะมาขึ้นวันที่30
อ๋อ
แล้วก็มีกฐินด้วยกฐินทำในกระท่อมแล้วก็เอาไปถวายที่วัดบ้านอรุณพนาวาส
อ๋อกฐิน
ครับ
วันที่30
วันที่30 31
อ๋องั้นก็ประชาสัมพันธ์กฐินเลย30 31
ครับ
อ่า
ทำที่กระท่อมละสังขารแล้วก็เอาไปถวายที่วัดบ้านรุน อรุณพนาวาส ครับไปสมทบ
อ๋อ ครับอืม
ครับ